ต้องรู้ก่อนว่าอาณาจักรโจนั้นก่อตั้งขึ้นโดยโจถิงแม้ว่าจะพบเจอกับการโจมตีจากอาณาจักรรอบข้าง แต่เมื่อประเทศอยู่ในอันตรายโจถิงก็ยังไม่คิดที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ตอนนี้โจถิงกลับตกลงที่จะให้ทั้งอาณาจักรเข้าสนับสนุนสำนักคังเฉียง บ้าบรรพบุรุษบ้าไปแล้ว ผู้อาวุโสต่างก็มองดูทั้งสองคนนั้นด้วยปากที่บิดเบี้ยวไปโจซื่อเหรินบ้าโจถิงเองก็บ้าเช่นกัน ขอบคุณบรรพบุรุษ เมื่อเห็นว่าโจถิงตกลงโจซื่อเหรินก็พอใจอย่างมากเห็นได้ว่าคำขอเขาได้รับการรับรองแล้วแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาตั้งใจจะสนับสนุนสำนักคังเฉียงแต่เขาก็ไม่ได้จะลงมือทันทีเขามาที่นี่เพื่อขออนุญาตเพื่อจะได้ทำตามแผนโดยไม่ลังเลแต่แผนการนี้จะเริ่มเมื่อไหร่จนกว่าเขาจะได้ข้อมูลสำนักคังเฉียงจนมั่นใจ หลังจากที่ขออนุญาตแล้วโจซื่อเหรินก็ยิ้มแล้วพูดขึ้นมาข้ารู้ในสิ่งที่ผู้อาวุโสกังวลซื่อเหรินรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญและไม่ได้รีบร้อนลงมือก่อนจะมาที่นี่ข้าได้บอกให้เฉาสางไปยังสำนักคังเฉียงอีกไม่นานเขาคงได้ข้อมูลของสำนักคังเฉียงมา หากที่โจหลินพูดเป็นเรื่องจริงแผนการก็จะเริ่มทันทีหากข้อมูลที่ได้มาเป็นเท็จงั้นแผนนี้ก็จะหยุดไว้ก่อนหรือไม่ก็อาจจะยกเลิกไปเลย พรสวรรค์ในการจัดการของโจซื่อเหรินนั้นพอๆกับจักรพรรดิคนอื่นๆแต่ความฉลาดที่เขามีนั้นสูงส่งกว่าคนอื่นมาก เมื่อได้ยินแบบนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของโจถิงก็กว้างกว่าเดิม เขามองไปที่โจซื่อเหรินด้วยความโล่งอกดี เขายิ่งพอใจในตัวโจซื่อเหรินมากกว่าเดิม ความฉลาดความกล้าและไหวพริบที่โจซื่อเหรินมีนั้นยอดเยี่ยมทุกด้านโจซื่อเหรินเกิดมาเพื่อเป็นจักรพรรดิ แม้แต่ตัวโจถิงเองก็ยอมรับว่าเขายังด้อยกว่าโจซื่อเหรินในการดูแลประเทศ สำนักคังเฉียง ในค่ำคืนมืดมิดด้านนอกของสำนักคังเฉียงมีแสงสว่างเป็นจุดๆเติมเต็มที่แห่งนั้นให้ดูมีชีวิตชีวาแต่ในสำนักคังเฉียงกลับค่อนข้างเงียบเสียงหัวเราะจากที่ประตูสำนักยิ่งทำให้ในสำนักดูเงียบกว่าที่เคย ในหอพักชายบนชั้นแรก เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงเขายังทำสมาธิอยู่ปราณในตัวเขาเริ่มโคจรไปที่ตันเถียนเขานั่งอยู่อย่างนี้มาสักพักแล้วหลังจากนั้นสักพักเขาก็ตัวสั่นเล็กน้อยต่อมาพลังที่เซียวเหยียนรวบรวมจากรอบตัว ก็ไหลเข้ามาในตัวของเขามันถึงกับมีคลื่นเล็กๆเกิดขึ้นในตัวด้วย ทะลวงผ่านอีกครั้งหรือโอเสินเฟิงเหมือนจะรู้สึกถึงบางอย่างได้เขาเปลี่ยนเป็นหมอกดำและพุ่งออกมาจากแหวนเขามองไปที่เซียวเหยียนด้วยความตกตะลึงและพูดขึ้นมา กี่วันกัน5 วันหรือ6 วัน ในเวลาแค่ 5-6 วันเซียวเหยียนได้ทำการบ่มเพาะทักษะจีอูฉบับดัดแปลงเพื่อเปลี่ยนปราณในตัวให้เป็นปราณของทักษะจีอูพื้นฐานการบ่มเพาะของเขาลดลงไปอยู่ที่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่1และจากนั้นก็ก้าวขึ้นมาจากขั้นที่1มาถึงขั้นที่5ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉลี่ยแล้วเขาทะลวงผ่านได้ทุกวัน ความเร็วอันน่ากลัวในการทะลวงผ่านนี้ทำให้โอเสินเฟิงที่เคยพบคนในโลกมามากมายนับไม่ถ้วนก็ยังต้องหวาดกลัว สักพักเซียวเหยียนก็ถอนหายใจออกมา ก่อนจะลืมตาขึ้นมาช้าๆในดวงตาสีดำของเขามีแสงสีฟ้าไหลผ่านก่อนจะหายไปในเวลา 1-2 อึดใจเซียวเหยียนกำหมัดด้วยความตื่นเต้นใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 6ในที่สุดความรู้สึกแบบเดิมก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อรู้สึกได้ถึงปราณที่ไหลเวียนอยู่ในกายสายตาของเขาก็แสดงความตื่นเต้นและหลงไหลออกมา มันคือสิ่งที่ล้ำค่าที่เขาโหยหาเมื่อมันหายไป เฮ้อเซียวเหยียนเจ้ายังต้องการเรียนเรื่องการหลอมอยู่หรือไม่โอเสินเฟิงมองไปที่เซียวเหยียนและอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา พรสวรรค์ในการบ่มเพาะของเซียวเหยียนนั้นน่ากลัวจริงๆเพียงแค่ไม่กี่วันเขาก็ก้าวข้ามเส้นทางที่คนอื่นใช้เวลาหลายปีหรืออาจจะ10 ปีมาได้ แต่พรสวรรค์ในเรื่องการหลอมของเซียวเหยียนน่ากลัวยิ่งกว่าแม้แต่โอเสินเฟิงยังต้องอิจฉา เมื่อได้สติจากเสียงของโอเสินเฟิงเซียวเหยียนก็ไม่ได้แสดงท่าทีรำคาญเลยแม้แต่น้อย เขายิ้มและพูดขึ้นมา เรียนสิแน่นอนว่าข้าต้องเรียน อาจารย์โอโปรดสอนเรื่องการสร้างอาวุธหนึ่งดาวให้ข้าทีข้าสังหรณ์ใจว่าข้าจะสร้างอาวุธหนึ่งดาวได้ภายในไม่กี่วันนี้เซียวเหยียนเดินไปตรงหน้าโอเสินเฟิงและหันไปมาพูดว่า ตอนที่เจ้าสำนักกลับมาข้าจะทำให้เขาแปลกใจ